พี่น้องวันนี้ครับเปิดพระอบบุ่มลงไปครับเครื่องครับพี่น้องลงตามด้วยใบมะขามครับพี่น้องวันนี้ใส่รวดไปรุ่นลงไปจึงมาเห็นซ้ำพี่น้องเห็นแต่สมุนไพรบ่นี่โอ้ยซ้ำเบิ่งกันนะพี่น้องเบ้อนี่บอกเพิ่นว่าเป็นโตวัยรุ่นเนี่ย
แม่นหอมใหม่หอมๆ
ฮะสุดท้ายท้ายสุดครับพี่น้องเบ้ยวัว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 โตนตุดสมุนไพรล้วนๆครับ
มาเด้อพี่น้องกินต้มอึ่งทางนี้ลาบหมาน้อยอืม
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สุหมองสุวรรณครับสวัสดีพี่เพียงน้องอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดี พยรุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับตอนเช้าพยรุ่นก็หรือว่าตอนที่สวยๆเนี่ยพยรุ่นมารีวิวต้นดอกไม้ที่อยู่ใกล้กับเถียงนา ที่ทำการอิสานบ้านดงน้อยครับ เห็นดอกไม้งามก็เลยรีวิวให้พี่น้องเขาได้เบิ่งครับนี่ ดอกไม้งามกำลังนี่ท่อดอกออกเนาะ นี่พี่น้องโอ้ยงามงามดอกไม้เห็นดอกไม้งามๆนี่บ่ได้ดอกพยรุ่นนี่ ป้าบโลดหัวใจน่ะอยากให้พี่น้องเขาได้เห็นความสวยความงามของดอกไม้ แต่กับบัดว่าเนาะพี่น้องเนาะ ความสวยความงามนี่บ่ยั่งยืนนอกจากความดีเท่านั้นที่ยั่งยืนนาน ดอกไม้มันงามขึ้นมามันก็โรยลงเป็นของธรรมดาเนาะ ท่านี่ก็งามงามพี่น้องเอ้ย ความสวยความงามบ่ยั่งยืนนานคือเพิ่นว่าล่ะนอกจากความดี บ่ว่าแต่เฮาล่ะครับบ่ว่าแต่ต้นดอกไม้คนคือกัน ตอนหนุ่มๆสาวๆก็ยังสวยยังงามยังรออยู่เนาะ นี่นะครับพี่น้องให้เบิ่ง เห็นดอกไม้งามๆพอรุ่นก็มาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งความสวยความงามของดอกไม้ครับ กุกกุกกุกกัวนี่ยาจำสวน
จ้าหวัดดีจ้า อันนี้ต้นฮุ่งอันเมตู้ เกิดเอาเองบ่ได้ปลูกจ้ะ
เกิดเอง บ่ให้ผู้ใดมาปลูกอย่างมันเกิดเอง
แม่นบัดนี้พอเกิดเอาเองเนาะ เมตู้ก็เลยคิดว่าเอา มันเกิดมาเอาเองเฮาก็ต้องดูแลมันอย่างดีตัวซั่นดอก
เขาเอิ้นว่าแขกดำด้วยนี่เป็นกันสีดำๆนี่เนาะพี่น้อง
จักแขกดังเฮือหยังล่ะมันเกิดขึ้นมานำกันสองต้น
แขกดำแขกดำ นี่มันเขาว่ามันดกมันงามอย่างนี้เป็นหน่วย
เกิดขึ้น เต้
ยาวกรอบดีเด้
นี่แหล้วแม่ตู้เอาไม้มาล้อมไว้ย่านนั่นน้องกุมภามาสอยกินใบมัน
ยันบักหลามมาลุยมัน
แม่นอันนี้กัน หมู่บ้านนี่ไป หาหา
สตรึก ไปหาคูน
อาคูนว่าสบาย
ก็เลยไปซ่องเมืองนองไปเห็น
ก็เลยไปซองเยี่ยมยามถามข่าวอันอาคูนแล้วบัดนี้ ก็เลยมีต้นนั่นเพิ่นขายต้นนั่น บักงงอยู่ละ
บักแขก บักบักฮุงเตี้ยเนาะรอเฮียนอาคุณ
อยู่ แม่นอยู่โรงพยาบาลอาคูนนั่นล่ะก็เลยไปซื้อ
บ้านโนนขัวครับ
ก็เลยไปซื้อมาปลูกฮะแต่ได้มันยัง
เอาออกเบิ่งได้ไหมตู้
นี่เพิ่นว่ากรอบดีดีหวังสิ
ต้นละสิบบาทพี่น้องเพิ่นซื้อแม่แม่ตู้ซื้อมา
แม่นนี่
สองต้นก็สิบบาท
ต้นละสิบ
ต้นเดียวก็สิบบาท
แม่นอันสองต้นสิบบาทนี่ย้อนว่าเพิ่นเพิ่นเอาลงนำกันเพิ่นก็เลยต้องขายสิบบาท
อืม อืม
นี่
อันซื้อมาหลายเด้ก็เลยว่าสิไปถาไปฝากพ่อน้อย ไปปลูกดินงามๆทางปุ่นเนาะฮะเทียทางปุ่นเป็นหน่วยก็ได้เก็บมากินทางนี้เป็นหน่วยก็ได้เก็บไปฝากเนาะมีตู้เนาะ
แม่น แม่นของพ่อน้อยมันดินงาม
แม่นดินทางปุ่นมันดินน้ำดินดำน้ำซุ่มตัว
แต่ว่าอั่น แม่น
ปลาคุ้มบ่อนคือแขแกงหางตัว อันมีตู้ที่ไปปลูกเส้นเนี่ยคือหลายแถวเพิ่นว่า
แม่ตู้
คิดว่า
คิดนี่คือหน้าห้องน้ำคุณนิโค
โอ้ทางพุ่น
แม่นเป็นหยังว่าติแม่ตู้เอาตะไคร่ล้อมแล้วคิดว่าลองเบิ่งแหม
ก็ว่าย่างของน้ำก็สิดีส้มบ่ฮู้ต้นฮวงโอ
เดี๋ยวคิด้
ยเนาะ
คิดว่าก็สิเหลียวเห็นต้นบักฮุ่งหลายๆคิดว่ามันก็สิเป็นบรรยากาศดีแม่ตู้หัวคิดของแม่ตู้ดอกจ้าจักมันสิเป็นหน่วยให้บ่เป็น
โอ้ เออ
พุ่นล่ะหน้าห้องน้ำคุณนิโคพุ่นล่ะจ้า
อืมทางพุ่นละติเอามีตู้มื้อนี้สิไปปลูกพุ่นหมดเลยติเฒ่า
แม่น แม่น
กับพิจารณาก่อนเนาะ
แม่น
ปลูกที่เลยเด้อเฒ่ามันสิต้นสูง
วัยรุ่นที่ข้อยปลูกอยู่นี่ข้อยก็บ่มั่นใจจักเม็ดเดะ
อืม
ข้อยเคยปลูกมาหลายแล้วเพียงแอวนี่ขึ้นมาตาย
โอ้
ดูแล้วดินเฮานี่ว่าเถาะดินนี่บริเวณเฮานี่
เจ้าอย่าให้เพิ่นว่าอย่าให้ถมมันอันให้น้ำหงเงามันเด้อบักฮุ่งหน้านี่
เดี๋ยวแม่ตู้สิทดสอบอีกจ้ะนี่ซื้อมานี่ร้อยหนึ่งแบ่งไปให้พ่อน้อยนำแล้วเจ้าของก็สิมาทดสอบนี่
ยามมีโอกาสได้ไปก็จั่งไปฝากเลาเนาะ
แม่นแม่นสิได้ผลบ่ได้ผลจังรอเบิ่งเด้อจ้ะเด้อติดตามเรื่อยๆเดี๋ยวแม่ตู้ไปปลูกกันล้อมต้นนี้ให้มันแล้วก่อนนี่จ้ะเดี๋ยวนี่รักนี่หารักมาล้อมให้มันแล้วปลูกเสียหญ้าออกจากต้นฮุ่งล้อมต้นฮุ่งแล้วก็แดดเลยบัดนี้ก็โง่มาอั่นนี่จ้ะข่าเหลียงซื้อนำเพิ่นมาจ้ะนี่แม่ตู้ก็สิมาบงไว้แบ่งไว้ถ้าพ่อน้อยไปปลูกนำแล้วอ้าวขึ้นมาไต่ของอีแม่หยังเนี่ยเดี๋ยวแม่ตู้ซุ่มไว้ก่อนเด้อจ้ะซุ่มไว้ให้มันโป่งหากก่อนข่าเหลียงแซ่บกว่าข่าแดงเด้จ้ะมันสิหอมต่างกันอยู่ตู้ก็เอาต้นข่าถมเอาดินถมไว้จ้ะให้มันโป่งหากแล้วจั่งสิไปให้พ่อน้อยซอยเดิมปลูกเด้อจ้ะนี่ทางนี้แม่ตู้ก็เอาปลูกไว้นำอยู่จ้ะนี่หาที่มันเป็นก็สิไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินจ้ะบัดนี้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินถ่าทีมงานทีมงานก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่พอยีรุ่นก็ไปเกี่ยวหญ้าโน่นกกตาลอยู่จ้ะเกี่ยวหญ้าไม้งัวอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำแนวกินนำกันบัดนี้นี่อาหารบ่ายเฮามื้อนี้
เอาครับ แม่นๆเอามีตู้ปลูกกันพี่น้อง เอาเอา
อึ่ง อึ่งเผาเพิ่นเอิ้นอึ่งเผา ไอ้ติ๊กนอกให้เรียบร้อยแล้วบัดนี้ ขอบใจหลายๆเด้อติ๊ก กับเสียเปียกเอามาฝากมาตอนให้ได้อยู่ได้กิน เอามาจากสุรินทร์พุ่นละขอบคุณผู้เพิ่น อยู่สุรินทร์ผู้ไปไต่ให้เด้อขอบคุณหลายๆ เดี๋ยว แม่ตู้ก็สิ ต้มไว้ท่าทีมงานจังสิเปื่อยใส่เวลาโดนเติบอยู่ ทีมงานก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พอรุ่นก็ไปอั่น เกี่ยวหญ้า มาให้งัวอยู่จ้ะเดี๋ยวแม่ตู้สิต้มท่า โดนๆจังสิเปื่อยแหมต้องใส่เวลาจักหน่อยได้สิเฮ็ดไว้ท่าหมู่จ้ะ ตู้ข้างหม้อเรียบร้อยแล้วบัดนี้ มันเดือดพุ่นละจังสิเอาอึ่งลงเด้อบัดนี้ น้ำกำลังสิเดือดแล้วแม่ตู้เอาใบตะไคร้ลง ให้มันหอมๆแล้วเด้อแล้วบัดนี้จังสิเอาอึ่งลงตามหลัง น้ำเดือดแล้วเด้บัดนี้ เอาอึ่งมาลงน้ำเดือดๆมันจังบ่คาวจ้ะ ต้มปลาต้มอึ่งคือกันเพิ่นให้น้ำเดือดๆแล้วก็ เอามาลงจ้ะเดี๋ยวแม่ตู้เอาอึ่งมาลงก่อน ตู้เอาอึ่งลงแล้วเด้อบัดนี้ ถูไฟเขาสองฝาดสามฝาดก็สิเปื่อยดอก ทางนั้นพ่อใหญ่รุ่น แย่แต่ว่ามีหยังแหน่เทิงบักพร้าวโอ้ยไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าจังได้จังหวะ แม่เจ้าเอาอิหยังแหน่ล่ะพ่อใหญ่รุ่นข่อยก็จะมาจากหัวเลยจ้ะ
โอ้ย
โอ้ยคือว่าพ่อหยังเอานั่นว่านั่น
โอ้ยเขาอยู่หน้าของอะไรอัน
ก็จังว่านั่นล่ะใครตัวบ่เอาบักตาลแห้งมาพร้อม
ห้อยเอามาหยังฮึ
ปาดบักพร้าวล้วนหลายตัวนี่
ถ้าใส่ตาลูกตาหลานไปเสร็จแล้วบอกตันแห้งก็เดี๋ยวลูกหลาน
โอ ยมันสิฮอดอันบุญเขาพลับดินบ่ล่ะเฒ่า
โอ้ ถ่ายย่ำลูกหลานมายาม
เออมันบ่เน่าง่ายๆเด้เนาะคันแห้งแล้วเนาะ
ว่ามีเนาอยู่ได้บ่แม่นแนวเนาไงบัดนี้เด้
โอ้ พ่อใหญ่รุ่นเราคือพ่อบุญเขาพลับดิน
ยังน้อยลูกหลานน้องมะลิมายามนี่ก็เดี๋ยวเฝ้าให้ไว้ละ
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวบอกเฝ้าให้
อันบ่ดอกปูบ่ได้ว่าเดี๋ยวเนาะบ่เป็น
เดี๋ยวเอาบอกเฝ้าให้หลานวันนี้แหม
อืม ไม่ถ่ายลูกให้หลานไปใส่ใส่กับตา
เออ
เฮ็ดของหวานเฮ็ดข้าวต้มขนมไปซั่นล่ะ
เฮ็ดข้าวต้มขนมไปวัดเนาะก็ว่าอยู่ดอกไปรุ่น
แม่น เฮ็ดกินนำแหน่ไปวัดแหน่นี่ล่ะไป
คือดีแท้โอ้
โอ้ยใครเด้
บ่ขึ้นไปเบิ่งจักเที่ยเนาะบักพร้าวต้นนั้นมีหน่วยหลายตัวล่ะ
โอ้ยหลายอยู่ว่าได้สิบกว่าหน่วยพุ่นล่ะ
อืม
อันนี้คิดว่ามันออกเนาะ
เออ ปาด
สองหน่วยเนี่ย ต้นของแม่ของไผ
โอ้สองหน่วยน้อยนั่นน่ะ
มันมันนั่นมันล้นข้างมันบ่ลง
อืมมัน
ก็เลยไปแง่เอาก็ต้องแตกนอกไปจอไปแกะอยู่นี่
โอ้ก็เป็นกะทิได้เด้เฒ่าจังซั่น
เจ๊กแล้ว
คันบ่ไว้ถ้าปลูกบ่ไว้ถ้าปลูกดอกเฮ็ดกะทิโลดเนาะ
บ่ปลูกดอก พากินเจ้ามันก็แซ่บเด้ล่ะ
เอ้ยพะยรุ่นไปเกี่ยวหญ้าได้
เดี๋ยวของดี
มาเทิงบักพร้าวแห้งบัดนี้ดีคักโอ้ยข่อยก็บ่ได้ไปเบิ่งเที่ยมันหกเนาะ
แม่น
หญ้าก็ได้ไว้ถ้ามันกินมื้ออื่นซะเฒ่าหญ้า
คือข้อยเห็นอัน
พะยรุ่น
ฮะ
ไว้ถ้ามันกินมื้ออื่นซะหญ้าเพราะว่ามื้อนี้ลามรอนี่มันอิ่มแล้ว
เนี่ย
แม่นเอาไว้ถ้ามันกินมื้ออื่น
คือเห็นนั่นอันหัวยังข้าอยู่เจ้าต้มอึ่งแล้วติ
ข่อยไปหัวยังไข่
ต้มอึ่งไว้บัดนี้
ต้มเรียบร้อยแล้ว
เจ้
ต้มถาหมูแล้ว
เดี๋ยวว่ามันก็ต้นต้ม เอาเสียงฟ้าพี่น้องเอ้ยฮ้อนเอา
ล่า ล่าท่านเดียวอ๋อ
เก็บฝีมือกัน
อันนี้ต้มปลาเด้อบัดนี้ต้มปลาเข็งแม่ตู้สิป่นแล้วก็ใส่หมาน้อยให้พอ พอเราได้ใบหมาน้อยมาจากยายเผาเราให้จ้ะ ต้มปลาเข็งตัวใหญ่ที่ใส่เบ็ดได้แล้วป่นใส่นัวๆซะแล้ว
คนที่ตัวละไม่ตัว
ก็ เบิ่งว่าใส่จักตัวมันสินัวก็คันมันนัวก็ใส่สามตัวสี่ตัวก็ได้เท่า ปาด
หั่นข้าวเหลียง
ค่าเหลียงก็สมาเหลียงสมชื่อแท้
ห้วยข้าวแดง
งามคักเนาะ
อืม
เฮ้ยก็จำพ่อเนาะ
ค่าแก่
ข้าวเหลียงหรอกที
มันแพงล่ะเนาะมัน
แก่พร้อม
อืม
แพงก็ค่า
กิโล
แดง
สี่สิบห้าสิบเนี่ย
อืม
หกสิบซะ
เอาซอยตะไคร้ซอยข่าอานี่สิเฮ็ดจั่งใดนี่สิตำเครื่อง
แม่นไปรุ่นที่ตำที่ตำ แม่นแม่นตำเกียงเส้ต้มอึ่ง
ต้ม อืม
สูตรตำ
ข่อยเอาใบตะไคร้ใส่แล้วเด้
เออใส่มันหอมแล้วหอมยิ่งยิ่งขึ้นไปตัว
เติมกัน <laughs> ไว้ใส่จัด
ทางนั้นกับแม่มันสิน
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดดิ
จ้า แม่น้องวันศิลป์จ้ะ มาแล้วพี่น้อง
สิแกะปลา
ได้ยินว่าต้มอึ่งก็เลยสิ มา
เทิงต้มอึ่งเทิงอันต้มปลานั่นสิป่นล่ะแม่มันสิน
หอมไปสั่น
ได้ยินแต่ย่าเอิ้นไปได้ยินแต่
<laughs>
อึ่งเด้อพะนะ
อย่างนี้เนาะที
<laughs> ก็เลยฝ่ามาเป็นหยังน้ออึ่งเด้อ
ต้มไว้แต่
ฟังบ่คัก
แต่ว่าอันบ่ทันได้ใส่เครื่องปรุง
อืม
คันต้องต้มไว้ต้องแนวมันใช้เวลาเนาะ
เปียกเอาอึ่งมาฝาก เมียน
ใช้เวลามันต้องต้มโดนๆมันจังเปื่อยล่ะ
เปื่อยๆมันยังเสียบ
มันฮ้อนอยู่พี่น้อง
เตรียมถามโมอันทางนั้นให้แม่วันศิลป์นั่น
ห่อนแล้ว
แกะปลาเข็ง
สิป่น
สิป่นใส่อันหมาน้อยให้ปู่เสี่ยง
โอ้สิย่องมาหน่อย
หมาน้อยบ่แม่นหมาน้อยกาแฟเด้จ้ะ
ตัวนี้เป็นไงล่ะมีตัว
อันใบมันแหมวัยรุ่น
คนมานี่ติหยา คนใส่มานี่ติบ่ดอกเนาะ
บ่บ่ป่นหมดดอกแม่วันศิลป์คันมันนัวคักเฮาก็แบ่งไว้
คนจำพร้อม
ปนจำน้ำก็ดีเด้
แม่นป่นจ้ำนำก็ได้
แม่นอยู่พอมันหลายแหม
แมนแมนแมน มันไหล
นั่นล่ะป่นจ้ำก็ได้ นั่นเฮ็ดผู้นี้เฮ็ดก็สิได้กินตัวข้าวเดียวตัวเฮา
ปุ๋ยมาก
เดี๋ยวยาไปอั่นเอาหมาน้อยไปล้างก่อน หมาน้อยไปอาบน้ำก่อน
ฮึ บอกเป็นเด้
เว้าเล่นดอกเด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ยบ่แม่นหมาน้อย
โอ้มาหน่อยไปอาบน้ำ
ใบหมาน้อยจ้ะผู้ลางคนเพิ่นสิงงเฮาเว้าเล่นจังซี่หาแถวแดงเถียเพิ่นงงเด้
โอ้มาหน่อยไปอาบน้ำกันวะ แมน
เว้าเล่นดอกจ้าใบหมาน้อยเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง
เป็นจริงจัง
ล่ะจ้ะใบหมาน้อยอ่ะ มันเป็นใบ
เอาภาษาภาคกลางเขาเอิ้นว่าใบหยังเง
มันเป็นเชี่ยคืออั่นยานางนี่ล่ะจ้ะนี่
บ่ฮู้คือกัน
วันนี้เสี่ยงเราไปเอามาแต่นำแม่ยายเผา
สุนัขเล็กวัน
ก็เลยสิยองจ้ะนี่
สุนัขเล็ก ปีนั่นเนาะ
ใบงามๆ
เข้าไปเอาอยู่โคกกันบ้านน้องโคน
แมน
ปีที่ตุ๊ตู่มา
อยู่ในโคก แมนแมนปีนี้เฮาบ่ทันได้ไปเอาเนาะ
บ่ทันได้ไป ก็สิมีอยู่คือเก่าล่ะหยา
ไปเบิ่งหม้องเก่านี่เนาะยาว่า
แม่น ก็สิมีอยู่คือเก่าป่าใดมันเคยมี
ให้เฮ็ดออกก่อนเนาะเฮาจังไปเบิ่ง
แม่น
จังบ่เสียเที่ยว <laughs> กันสิไปเบิ่งแต่หมาน้อยกันบ่มีก็สิ
มีอยู่ยามนี้มันสิโป่งอยู่
เสียเที่ยว ทางนี้บ่าวปุ๋ยกำลังมา
สวัสดีครับพี่น้อง ไป
ไปเอาหญ้ามาติ
ไปเชียงงัว
โอ้ไปเชียงหัว
แม่น
แม่หญ้า
เนี่ยท่านใดเอาไปได้มาหน่อยมาใส่ไม่ตุ
อุ้ยตำมันนี่แน่นี่ตำคา
หมาน้อยอันพญเที่ยงเอามา
ตำคานี่เนาะ
นี่ซุยพญรุ่นซอยเคียงแล้ว ว่าปุ๋ยเป็นผู้ตำ เอาแหลกซ้ำใดล่ะ
เจียวยุบ เจียวยุบน้ำจังไงเนี่ย
เอามูลละเอียดเลยบ่หือซ้ำใด
อืมก็แล้วแต่มุนแน่ก็ว่าเป็นหยัง
แล้วแต่ผู้ตำล่ะเนาะ
ใบมะขามทะลักอยู่นี่ตัว
บ่เดี๋ยวก็ไปล้างให้
อืมไปสิ
ทางนี้แม่น้องไอ้มาคุ้มไฟขึ้นจ้ะ
นี่จ้าแม่น้องไอ้จ้า มันก็มาหอดพี่น้อง
ผมอึ่งมัน
ไม่ขึ้นก่อนสิได้เปื่อยๆ
ไก่สิเปื่อยแล้วล่ะแต่ว่าบ่ทันได้ใส่เครื่องปรุง
ถ้าเป็นผู้คุมเลย
อ๋อ
รอเครื่องปรุงเครื่องแต่งมาใส่
โดนเติบแล้วติ
ผู้คุม
อ่า
ผู้คุม
พี่น้องมาเลยครับเปิดพระอบบุ่ม
ได้เวลาปรุงแล้วนะ
เบ้ยเอามาเลย ลงไปครับเครื่องครับพี่น้องลงไป
ข้าเหลือง
เอาโอ้
น้ำละโคกเก็บบาทกันต่อ
ก็เดี๋ยวอุ้ยหุ้ยเลยไหม
เสียดายมัน
น้ำลาดโคกครับพี่น้องตะวันสากวันมาครับลืมลงไป โอ้เดี๋ยวครับเดียดเนี่ยเป็นแก๊สครับพี่น้องครับ ตามที่ติดครับพี่น้องสู้รสสู้รสสู้รสเพิ่นว่าใส่หลายแสบหลายครับเพิ่นว่าบ่ใส่บ่แสบเลยเห็นบ่มีก็ไปเส้นเพิ่นมา
ถอนตัว
ลงไป
ช่วย
ตามด้วยใบประคามครับพี่น้องมานี่
ใส่บัวตีด้วยห้อง
ใส่รสไปรุ่นลงไป โอ้สมุนไพรล้วนๆนะพี่น้อง
ใส่มือหรือเพียงเนาะ
ใส่เลยโจ้เฮียงเอ้ย
มันสมไว้ลอยพ่อเสียดายหนีเนาะ
นั่นแก่กับนั่นกี่ได้กับแก่พาบ่ท่านทันละเอาลงไปพี่น้องครับ
เยี่ยมมาแล้ว
น่ะไม่เห็นซ้ำพี่น้องเลย
อ๋อ เยอะ
อ๋อพี่น้องครับมัน อึ่งมาเห็นซ้ำพี่น้องเห็นแต่สมุนไพรบ่นี่
เป็นเป็นล้วนๆเลยล่ะที่
อืมพี่น้องเลย
ที่มือน่ะมันจางเข้มจำได้ว่าท่านนี่ใส่น้ำปลาอยู่
น้ำปลาไป เจ้ามีหัวใจไข่มีบักตัว อันนั้น
ขวนจาง จางจาง เชียร์มัน จางอยู่ หือ
พี่น้องครับเออ
ข้าวปลา
ของปลาของเป็นมะกรูดครับลงไป
ใบมะกรูดลงไปหอมหอม หอมห่วยห่วย ห้องห้องปิดไว้ ถ้ามันมาหน่อยแล้ว
นี่ครับยองหมาครับพี่น้องยองหมาโอ้
ลาบหมาหน่อย
โคน ทั้งหมาหน่อยทั้งหมาใหญ่ครับพี่น้องกำลังฟองออกบัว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 อยู่
มาผูก เมียนบักโคนบักนมเย็นเด้อพี่น้อง
อ๋อ กีฬายีกาแฟนั่นล่ะจี
หมาหน่อย
เออคือหอมคักแต่ทางนั้นไง
หอมบ่
หอมแล้วลมพัดมา
หอมต้มหวานอึ้งเนาะทางนั้นน่ะ
โอ้ อ๋อพี่น้องครับ
กองเอา
เป็นตัวไปนี่
บ่ท่านเป็นโต
เดี๋ยว โอ้เห็นตะหางมาก่อนแล้วกัน
<laughs> กำลังเริ่มแล้วเริ่มออกหางออกนั่นแล้ว
โอ้แขนตัวโคตรเลยพี่น้องครับโคตร
แข็งดีคัก กองอัตนำมันออกคนละบาผู
พี่น้องมานี่คุ้ยซ้ำเบิ่งกันนะพี่น้องบุบับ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 เบ้อนี่บอกผมว่าเป็นตัววัยรุ่นเนี่ย
โตไป
เป็นตัวเลี้ยว
โอ้ยอย่าเพิ่ม
แย่งหางแดงแดงแดงแล้ว
เฮ็ดแห้งบ่ได้พี่น้อง ไม่ได้แดงมาจากถ้วย
เปียมันจะเปียกก้อนเต้
โอ้ นี่แหละเพิ่นว่าครับพี่น้องนี่หมาน้อยหมาน้อยนี่เพิ่นว่า ครับเนี่ย พี่น้องครับปรุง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 ลงไปครับเกลือเกลือพูนลงไป ถึงใส่ถึงเสียดายมันมีตู้ต้องยิบขึ้นพร้อมยามมันเข้ม
ผงชูรสเด้อนี่
สู้รสลงไป
แถมอีกหน่อย
พวนน่ะแขนครับพี่น้องเต้นดึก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 เลยพี่น้องเอ้ย
น้ำปลา
ลงไปโอ้
โอ้น้ำปลาแดกใส่ไว้ตัวจังหน่อย
ที่เด็ดไปไงวะ
ลงไปตะไคร้ครับ
ตะไคร้หอมๆซอยหน่อยๆหอมๆนี่
ปาดปนปน
ป่น ป่นปลาเข็งใหญ่
อ่า ปนปลาเค็งใหญ่ปลาเค็งหน่อยบ่เอามาเพราะว่ามันเอากลางออกบ่ได้พี่น้อง
อืมป่น ปาดบ่ปุ๋ยแต่ป่นก็เข้มข้นแล้วเนาะ
มือคักปานยังพี่น้องโอ
อืมข้นเข้ากันมั้น
โอ้รัวเลยบัดแม่พี่น้องเป็นตัว รุ่นนี้มันล็อกไว้เลยมันบ่เหรอโอ้ พวกน่ะ
ใหญ่เสียที
โอ
เอา
้
เอานี่ใส่หน่อยนี่
โอ้อย่าเห็ดเหียใส่เตียงเลยไล่กัดคนนำทางเลยนะพี่น้องเอ้ยบางเนี่ยพอน่ะเขียนโจโก้เลยพี่น้องปานนั้นบ่ใส่หมดบ่พี่ตู่
อันมันนัวคักแล้วแม่เดี๋ยว
เนี่ยไว้ถ้าจำก็ว่าโลดมา
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวซีมมันกันนะ
หาซิมซิมนี่ตู่ซิม อืม
อืมพอดี
ฮะในการนะพี่น้องนี่ปูสี่เจ็ดเดียว
อืม ในการแล้วในการแล้ว
โอ้ยคักเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะเพิ่นว่า ลาบมาหน่อยครับพี่น้องนี่ลาบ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 แถมข้าวคั่ว
เพิ่มข้าวคั่ว ข้าวคั่วหอมจ้ะอุ้ยลงไป
นะ
ตัวไม่ไม่หอมหอม
เนี่ยคั่วใหม่ๆหอมๆมาสดนำกันเด้อพี่น้องบัดนี้
หลอกไว้เลยก็พุดเดิ้ลมันเป็นคนวานนี่
<laughs> บ้านพิษบูติ
โอ้
อือ
คน
เอาละบ้าปุ๋ย
นะ สุดท้ายกาแฟคือเก่าหลับไป
เป็นโต กาแฟ
อ่ะสุดท้ายท้ายสุดครับพี่น้องเบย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 ครับพี่น้องอายโทษโทษอายโทษโทษครับพี่น้องบัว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 โตนตุดอึ้งบัวเออเออเอา
เออ ค่อยๆค่อยๆติ
ป้าพี่น้องไอ้คุณ เออสมุนไพรล้วนๆครับเบิ่งกัน
โอ้หอมมือมวย
ขาอึ้งครับพี่น้องกอดสมุนไพรลงออมแอมอยู่เอ้ยไปแต่เสียบครับ
ไปไปเฮา ขึ้นเถียงหน้าเฮา
เอาไป
มาเด
ความดีๆของยี่ตู้นี่ดิ
้อพี่น้อง กินต้มอึ่งอุ้ยมาเป็นตาแซ่บแท้เนาะอึ่งไข่จ้ะ ทางนี้ลาบหมาน้อยอืม ทางนี้ป่นแจ่วปาดแต่แนวเป็นตาแซ่บให้เนี่ย มาซิมนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อึ่งไข่ พี่น้องครับซิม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 พอพอพอ หายาตนเด้อเสียงหน้าครับ พี่น้องครับเออ
เดินเรื่อยๆที
คักเนี่ยพี่น้อง เป่าแล้วมั้งเนี่ย
เอา มือ
ลงเข้าที
อื
อื้อหือ
ลาบมาหน่อย
โอ้หอมพริกป่น
ในการบ่บ่
หอมป่นพร้อม
ข้าวคั่วพร้อม
จังพี่น้องเอ้ยลองซอง
ซิมซิมอึ่งไข่นี่แล้วเบาปุ๋ย่เอ้ย
ไอ้เพื่อนชวนอยู พี่น้องเอ้ย มาเป็นตาแซ่บคักแท้เนี่ย
เอาว่ามันคักอยู่แล้ว
มุมเลยวัยรุ่น
อืมห่วย
อืม
มุมเลย
มุมจั่งใด
มองบ่ได้เด้
หยดน้ำจักหน่อยนี่เอ้ยเป่าก่อนเด้อ
มันฮ้อนเหรอ
<laughs> เป็นเพิ่นกิน
อืม สุดยอด
ไม่หยัง
เด้อพี่น้องบัดนี้ กินต้มอึ่งนำกัน
หามาอีก
อืม
เนาะ
ครับอยู่
ก็ได้แม่กิน
อืม อืม
เนี่ย
แซ่บแซ่บ
กันนะเป็นจังได
มันมาหน่อย
อืมแซ่บแล้ว
เอาอยู่เบา
ตัวมันใส่ใส่เนาะ
ต้มอึ่ง ตัวเขาบ่มี
โอ้
นั่นแหละเอาช่วยยังต้มกันเนาะ
อึ่ง ลงกระดูกก็ยังแสบคือเก่าอยู่
มาหงว่าสิได้
มันเจ้า
ลาบมาหน่อยบ่ได้เตรียมเครื่องเนาะ
นี่แต่ตัวไข่ด้วยไหมตัว ตัวบ่ไข่บ่มากพะนะ
อืม
มึงแก้นคลอกินอะไรดีดี
อืม
มาเด้อ เอฟ ซี สุหมองสุบัติแล้วครับกินต้มอึ่ง สดมาหน่อยจำปน
มาหน่อย
แต่แนวดีเด็ดมื้อนี้
อืม
หอยวันจะแก้วไปมันกำลัง
อืม
คุยแก้วน้ำบ้ามันเหลือไหล
บอกคุยอึ้งไปสั่นนี่คืออยู่
คุยเอง ถึงใส่ขันต้มอึ่ง นับมา
เออ
เขาบ่มีอันนี้
ข่อยบ่จิข่อยกินบ่ได้แหม
เอาจักหน่อย
แต่กี้
เป็นยัง
เด้อ
ข่อยกินได้อยู่บัดนี้ข่อยกินบ่ได้ข่อยแพ้
อืม
อืม
แต่
เป็นป่น
แค่แค่ตัวมันไข่ติอืม
ไข่อึ่งมันคัน
อืม
เป็นป่น กินยังไข่
เป็นตุ่มไหมเนี่ยกินป่น
ป่นปลากินมาหน่อย
จำมาหน่อย
ก็ยังให้แพ้ตะโดนอยู่
<laughs> กินตัวเดียวติ
มา
ด้วยกี่เราคำตัวคำตัวเตียว
มันมีผู้หญาด
มา
อืม
ถ้วย ห่อนโดนเนาะไอหอนหวนเนาะ
นั่ง
ใช่ว่าล่ะ
อย่าเพิ่งขอตากแห้ง
ก็ตัวไข่
มันเคยคือแมงเมาแหละ
น้ำกันละ
แซ่บคือเก่าเหรอเตียว
กินแค่กันโลด
มันด้วยกันด้วย
มันใจมันอ่ะ
คนก็แซ่บๆคนไปเก่ง
บ่ทันว่าน้ำดอกก็บังแซ่บต้มอึ่งอยู่
เหมือนจังหวะจิ้มเบิ่งตัวแนวตัว
ไปมันครบ
กินเลยกินให้มันทั่ว กินให้มันครบอย่าง
มันลืมถามทั้ง
เจ้าที่มาหน่อยไป
บ่ทันซิมอยู่
เนาะ
จากยัง
วางสันติตัวนี้
แม่
วาง
เอากินมันสิเป็นตัวก่อน
เอาคือวางสั่น
เป็นตัวก็ผูกไว้ก็ได้
โอ้ยมันก็แซ่บ
เราไปกินงานหรอกปล่อยมันแล่นอ้อมเถียงนาเถิด
แม่นก็มีตู้ไว้ดีตัวนี้นะ
เราต้องไปหาซื้อเคียนมาปลูกซะแล้วนะ
อืม
นั่นล่ะห้าง เอามาปลูกไว้
นี่ป่ะ
มันก็ปลูกยากอยู่เด้
เลี้ยงแห่แห่อยู่
ดินสีดีๆแน่มันยังขึ้นงาม
เอ้ยจังบ่ขึ้น
นี่หมองหนตากบปูมันจะเกิดดีเลย
แค่เพิ่นขึ้นเลี้ยงหยัง ขึ้นสูงอยู่ได้เจ้า
อยู่โคกอะมันมีอยู่คือเก่าบ่บุซุมื้อ
นี่
พวกน้องคู่เหรอ
มันไหนมันเคยมีอย่างนี้
น้องคู่หมองเฮาไปอั่นเก็บเอามาหน่อยเนาะไปเก็บเห็ดมาแด้
บางของบ่มีเด้ ของบ้านเฮาเดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้
หมองไหนมันมีมันก็ มันเคยมีมันก็สิมี
อยู่โคกทั้งหลาย
อืม เอาไปเก็บเห็ด
มาหน่อย
หมาเต็มอยู่
อืม
มาหน่อย
ตัวไหนตัวนี้
ทั้งหมาใหญ่
แม่น
โอ้ติดมือดีดิ
มันก็ว่ามีพอกินตะไคร้กับป่นคือแบบ
เอา
ยาเย็นตัว
แซ่บ
เอาเลย
ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ขอบคุณ เสี่ยเปียกครับเดี๋ยวอึ้งมาฝาก กับเจติกเพิ่นว่าเนาะ ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อลูกเอ้ยเอาอึ้งมาสู่ทีมงานกิน ซึ่งมีหมาน้อยพร้อมครับมื้อนี้ยังไงก็ เอฟ ซี สมองสวัสดิ์ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า